อืม
สวัสดีค่ะกกอกสเตชันยามค่ำนะคะ ตอนนี้มีนักข่าวช่องใหญ่มาถ่ายองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ
ช่องดัง
นักข่าว
นี่นะคะช่องดังนะคะมาเยี่ยมเยือนนะคะมาถ่ายปูนะคะเนาะก็น่าจะมาเที่ยวนะคะ
ยืนอยู่หางองค์ปู่นะคะ ยืนอยู่ช่วงหางนะคะ ชุดสีดำนะคะ
นี่นะคะ
อืม
คงคงจะมาเที่ยวนะคะคงจะมาเที่ยวนะคะ
ปู่นานแล้วอาจจะมา อะไรคล้ายกับว่า
พอได้มาทำข่าวตายินแล้วก็เลยมาเที่ยวเนาะ
มา insert มา insert ภาพนะครับมา
เอาถ่ายเราด้วย เอาถ่ายเราด้วยอืม
insert ภาพ
ถ่ายกันถ่ายเราด้วยนะคะ
ว่า
เขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราทำหน้าที่เนาะ
พญานาคเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่นะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ก็ เนาะเขาถ่ายเราเราถ่ายเขานะคะ
อย่าไม่ออกเด้อ
นักข่าวมาทำอะไรนะคะ ที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ นี่นะคะก็มีผู้สื่อข่าวมานะคะ ช่องใหญ่นะคะเนาะมาถ่ายที่หน้าปู่ปาริจิตนะคะ
เขามาทำข่าวตายินนั่นแหละเขาก็เลยมีโอกาสได้มา
อืม คงจะแวะมาเที่ยวนะคะเนาะ
นี่ด้วย
เห็นไหมคะคนคิดนะ
พี่สมรมาเลย
อย่าไปใกล้เขามากอย่าไปใกล้เขามาก อยู่ห่างๆเขา
เราจะว่าปะทะเนาะ
นี่ค่ะ นี่ด้านนี้ก็มีนะคะ ด้านนี้ก็มีนี่นะคะด้านนี้มีนะคะ เขาซูมกล้อง
พี่สมรแกอยากออกกล้อง
ต้องมาหายายสมอน
แกยิ่งอยากออกกล้องอยู่ดูแกโพสใส่
ยายสมอน
คุณคุณ
ยายสมอน action อย่างเดียวเลย
คุณแกตามเลยแก นี่ค่ะ
ยายสมอนถ่ายแฟชั่นเลยยายสมอน นี่นะคะ ลงไปแล้วนะคะ
ใช่ที่ลุงตีนั้นกับลุงไหมใช่คนที่มีเรื่องกับลุงไหม
ฮะ ไม่รู้
ใช่นัดไหมใช่คนที่มีกับลุงไหม
ไม่รู้
คนนี้ไหม
ไม่ใช่
คนนี้ไหมที่มีเรื่องกับลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นักข่าวรอไหมคะเนี่ยค่ะดูสิรอไหมเอ้า
มีสองท่านนะคะ
เอ้า
นักข่าวมาสองท่าน
นี่นะคะก็
ท่านหนึ่งอยู่ที่นี่นะคะ
นักข่าวรอนะคะมามาสองท่านนะคะกำลังยืนถ่ายอยู่นะคะโอ้ยโทรศัพท์ตั้งเยอะ
อืม
อืม
ถ่ายพี่หมอนพี่หมอนก็แอคใส่เลยแล้ว
ไอเจ๊หมอนเนี่ยเจ๊หมอน action ใส่เลย
action แฟชั่นใส่เลย
อืม
เจ๊หมอนโพสท่าใส่
รอจนหมาเห่า
อืม
เขาก็คงอยากค้ำแหละเขาส่งเราเราส่งเขา
อืม
นะคะก็นักข่าวก็กำลังจะขึ้นรถไปนะคะเนาะ นะคะก็ขึ้นรถแล้วนะคะ
เป็นบรรยากาศเก็บภาพเนาะ นักข่าวมาเก็บภาพองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ เก็บภาพช่วงหางช่วงกลางและช่วงศีรษะช่วงเศียรนะคะ แล้วก็จะกลับกัน
ไปแล้ว ไปแล้ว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 
อืม
ตัวไหม แม่เห็นใครโบกมือให้ไม่ได้นะแม่ต้องโบกอย่างเดียว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น
โอ้ท้องฟ้าสีทองสวยจังเลยนะคะ
ท้องฟ้าบ้านลุงเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ายัง
จบที่ท้องฟ้าบ้านลุงนะคะสีทองสวยมากเลยนะคะ โอ้ถ้าไม่มีนักข่าวเราจะไม่เห็นท้องฟ้าสีทองเลยวันนี้
ๆกดแชร์กดติดตามให้กับที พี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพราะเราไม่ได้โฟกัส <laughs>
แม่ข้างหลังทำบ้านเสร็จหรือยัง
อือหือท้องฟ้าสีทองสวยมากมาพร้อมกันกับรถกับข้าวจ้านะคะ กับข้าวมาแล้วจ้าอืม
ข้าวมาแล้วจ้า
กับข้าวจ้ากับข้าวมาแล้วจ้า
เก่ง
แล้วอะไรต่อ
ช่วยดูคลิปให้น้องรักยิ้มด้วยนะคะแล้วก็เป็นโฆษณาให้น้องรักยิ้มด้วยนะคะ
ข้าวจ้า มีทุกอย่างเลยจ้า
มีทุกอย่างเลยจ้าแล้วอะไรต่อ
กินหรือยังจ้า
กินเลีย
ถ้ายังไม่กินมาซื้อจ้า
กับจบที่กับข้าวจ้านะคะกำลังมานะคะ
แล้วนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องกกอกสเตชันและช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ
เสร็จบุกนะคะ